สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัว เราจะมาทำแซนด์วิชไก่ทานกันนะคะ สไตล์อาหรับค่ะ คือทำง่ายๆเนี่ย วัตถุดิบเราก็ทำไปแล้วนะคะ ก็มีนี่ก็คือสลัดนะคะ นี่เป็นสลัดแขกนะคะ ก็มีหัวหอมใหญ่ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วแตงกวา แล้วก็ผักเล็กๆนี่เขาเรียกภาษาอาหรับิกก็คือบักดูนิดนะคะ เราก็เอามาทำสลัดกันนะคะ แล้วก็ใส่ผงโซมากไม่รู้ว่าประเทศไทยเราชื่ออะไรนะคะ นี่อกไก่นี่ค่ะ อกไก่ย่างเราฉีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราวัตถุดิบเราก็มีเราก็เอาอะไรนะนี่ค่ะ โรตีนะคะ เป็นแผ่นบางๆอย่างนี้นะคะ เรามาทำเราผ่าครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ส่วนผสมก็มีอันนี้ก็คือผงซูมากนะคะมันเป็นเปรี้ยวๆ บางคนเขาก็บอกว่าคล้ายๆกับใบดอกของกระเจี๊ยบบ้านเรานะคะ เขามาทำเป็นผง อันนี้แม่ย่าก็ไม่รู้นะคะว่าใช่หรือเปล่า แต่นี่ก็คือกระเทียมปั่นกับโยเกิร์ตนะคะ ใส่เกลือด้วยค่ะทำง่ายค่ะ ลองไปทำดูที่บ้านเราก็คงจะมีนะคะโรตีแบบนี้รู้สึกว่าเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งแม่ย่าก็จำไม่ได้แล้วนะคะ ก็คงจะมีนะคะตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเราซื้อเป็นขนมปังก็ได้นะคะ ขนมปังเป็นที่เป็นแผ่นกลมๆก็ได้นะคะ นี่ค่ะส่วนไก่นี่แม่ย่าเอามาฉีกนะคะ ไก่ย่างนะคะ แล้วก็เอามาผสมกับเกลือกับพริกไทยดำอย่างเดียวไม่มีอะไรนะคะ โอเคค่ะ ส่วนขั้นตอนนั้นเราก็ต้องตัดไอโรตีนะคะ ตัดครึ่งหนึ่งทำเป็น2แซนด์วิชได้นะคะ ตัดครึ่งหนึ่งเพราะว่าข้างในมันจะกลวงๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็เอาสลัดเข้าไปนะคะเอาสลัดใส่ข้างล่างก่อน แล้วก็เอาไก่ใส่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็เอาผงนี่นะคะโรยหน้าไปหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วก็พริกไทยที่เราชอบนะโรยหน่อยแล้วเราก็เอา โยเกิร์ตผสมกระเทียมปั่นเนี่ยนะคะเกลือเนี่ยค่ะ ใส่ตรงหน้าเข้าไปนะคะเสร็จแล้ว ไอโรตีนี่เราก็เอาไปย่างไฟก่อนนะคะก็ทำง่ายค่ะไม่มีอะไรเยอะนะคะ แค่ว่าเรามี ของอยู่ในตู้ อย่างไก่นี่แม่ย่าก็ ซื้อมาตัวหนึ่งแล้วก็ทานไม่หมดนะคะมันเป็นอกไก่แม่ย่าก็เลยมาดัดแปลงให้ดูนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแซนด์วิชอาหรับ โอเคนะคะแต่ที่จริงๆแล้วที่เขาขายกันตาม ร้านอาหารเขาก็ชื่อ ชาวาม่าไก่นะคะไก่ นะคะไก่ย่างเสร็จแล้วนะคะพอเราทำเสร็จแล้วแม่ย่าทำตรงนี้แล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเราตัดครึ่งหนึ่งนี่ค่ะตัดครึ่งหนึ่ง นะคะแล้วก็ใส่ลงไป แซนด์วิชก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของแซนด์วิชของเรานะคะทานง่าย ทานอร่อยด้วย มันจะบุบบุบยุบยุบหน่อยนะเพราะว่า <laughs> เราทำกินเองเนาะ แม่ย่าจะมาแนะนำเฉยๆว่านี่ก็คือ แซนด์วิชแบบสไตล์อาหรับนะคะนี่หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ มีสลัดมีไก่แล้วก็มี กระเทียมปั่นกับโยเกิร์ตนะคะนี่ไก่ย่างของเราเนี่ยค่ะเราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เสิร์ฟกับแตงกวานะคะ นี่คือแซนด์วิช นะคะ แซนด์วิชไก่ย่างสไตล์อาหรับนะคะลองไปทำดูนะคะ นี่ค่ะอร่อยค่ะอร่อยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดเป็นกำลังใจแม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ